S W A D CLUB พร้อม service แล้วค่ะ
อ่ะ หนุ่มของใครหรือเปล่า
เอง
เอออาจะให้คนนี้ให้ก่อนเลย
อาจารย์ ตั้งใจลุ้นเลยนะจ๊ะ
ดูซิเป็นใคร
5 4 3 2ปรึ๊บ
บ้านสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีจ้
คุณสาว
สวัสดีค่ะ
า ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่งเลย
นั่งก่อนนั่งก่อ
นั่งนี่กันเลยจ้ะ
ค่ะ
น มาถึงบ้านS W A D CLUB อย่างนี้ชื่ออะไรพี่ถามก่อนเลย
อืม
ชื่อน้องแพรวค่ะ
น้องแพรวน่ารักจุ๋มจิ๋มเนาะเหมาะ
แล้ว
จ้ะ
กับสาวแพรวๆอย่างพวกเรานะคะวันนี้น้องแพรวมาถึงบ้านS W A D CLUB มีอะไรอยากเล่าให้พวกพี่สามสาวฟังบ้างคะ
เออคือ
เออน้องแพรวไม่ต้องกังวลอะไรเลยจ้าพี่สามคนเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วนะยังยินดีที่จะรับฟังแล้วก็อยู่เคียงข้างน้องแพรวเสมอ
อืม
ใช่แล้ว
ใช่ เนาะใช่
ทำใจให้สบาย
อืม
ค่อยๆเล่าค่อยๆปล่อยออกมาเลย
จ้ะ
คือหนูไม่รู้จะพูดให้พี่ๆฟังยังไงอะค่ะ กลัวพี่ๆจะคิดว่าหนูเป็นเด็กก้าวร้าว เป็นเด็กอกตัญญูก็ได้
อืม ก้าวร้าวอกตัญญูเลยเหรอ ไม่ขนาดนั้นไหม มันเป็นเรื่องเป็นมายังไงคะ
คือ หนูเกลียดแม่ค่ะ ซึ่งในใจหนูตอนเนี้ย มันมีแต่ความทุกข์ ความเครียดแค้น
อืม
มันสวนทางกับสิ่งที่หนูจะเป็น เพราะตอนเนี้ยหนูอายุ19 ปี
อืม
ควรจะอยู่ในรั้วมหาลัย
อืม
มีความสุขกับการเรียน มีความสุขกับเพื่อน
อืม อืม
ไม่ควรจะมาจมปักกับไอ้เรื่องบ้าๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
โอ้ย เออ ดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะว่าแต่น้องแพรวมีปัญหาอะไรกับคุณแม่อะคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
แม่ทำร้ายความรักของพ่อค่ะ แม่ทำร้ายความรักครอบครัวของเรา เมื่อก่อนครอบครัวเรามีความสุขมาก แต่ตอนเนี้ย แม่ไปมีชู้
โอ้
พี่คิดดูดิ แม่ทำได้ยังไง
โอ้ยเดี๋ยวนะแล้วน้องแพรวอ่ะคือรู้ได้ไงว่าแม่ คือมันอาจจะเป็นเรื่องแบบเข้าใจผิดกันก็ได้
อืมใช่อืมจริงจริง
แม่เขาไปพบผู้ชายคนนึงค่ะ พ่อก็แอบไปเจอเหมือนกัน
อื
แล้วพ่อกับแม่เขาก็มาสารภาพกันที่บ้าน
ม
วันนั้นเขาก็ทะเลาะกันหนักมากค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้ผ่านมานานยังคะ
เกือบเกือบ4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนแล้วช่วง4 เดือนนี่หนูคุยอะไรกับคุณแม่บ้างไหม
พี่คะ หน้าเขาหนูยังไม่อยากจะมองเลยค่ะ พ่อเขารักแม่มาก จึงอภัยให้แม่ พ่อเขาอยากให้ครอบครัวเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
แล้วคุณพ่อคุยกับหนูว่ายังไงบ้างอะจ๊ะ
พ่อเขารู้ว่าหนูโกรธแม่มาก พ่อก็พยายามอธิบายให้หนูเข้าใจแม่ค่ะ พ่อเขารักแม่มาก แต่พี่ดูสิ่งที่แม่ ทำกับพ่อสิ แม่เขาบูชาความรักพ่อ พี่ดูดิ เขาบูชาอย่างนี้เหรอ
เออ
อืม
ใจเย็นๆก่อนนะแพรวนะ
อืม
แล้วแม่เป็นยังไงบ้างเวลาที่น้องแพรวเนี่ยแสดงออกชัดเจนแบบเนี้ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูไม่ได้คุย ไม่ได้สน เขาก็พยายามเข้าหาหนูนะ เขาปฏิบัติกับพ่อเหมือนเดิม ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ คนอะไรก็ไม่รู้
อืม
อืม
พี่ว่านะปัญหาอยู่ที่ว่าหนูกับคุณแม่เนี่ยไม่ได้คุยกัน
อืม
คนนึงเข้าหาอีกคนนึงถอยห่าง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย คุณแม่อาจจะทุกข์มากกว่าที่หนูทุกข์ด้วยซ้ำนะ
อืม คือมันก็จริงแต่ว่าคนเราถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะ จะให้ผ่านมันไปมันก็ยากนะมันไม่ง่ายนะ
อืม
อืม
แต่เอาเป็นว่าน้องแพรวเนี่ย เดินเข้ามาที่บ้านS W A D CLUB ของเราเนี่ยมาถูกทางและมาเปิดใจมาเปิดเรื่องส่วนตัวให้เราฟังเนี่ยยังไงเนี่ยเราสามสาวเนี่ยจะช่วยน้องอย่างเต็มที่
ใช
อืม อืม่ใช่เลย
หนูอยากเอาไอ้ความรู้สึกบ้าๆเนี่ย
นะอืม
ออกไปให้พ้นหนูสักทีค่ะ
อืมพี่เข้าใจเนาะมาถึงบ้านแล้วเนาะแต่ทีนี้พี่ต้องถามหนูก่อนว่าตอนนี้หนูพร้อมที่จะคุยกับคุณแม่หรือยังคือพร้อมที่จะเคลียร์ปัญหาเนี้ยด้วยกันหรือยัง
อืม
ตอนนี้ ยังค่ะ
อืม
เออ ไม่เป็นไรถ้ายังไม่พอไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่สามคนเนี่ยขอเบอร์คุณแม่ไว้หน่อยได้ไหม
อืม
เนาะ อ่ะเมมเลยก็ได้จ้ะ
อืม
โอเค
พี่เข้าใจเนาะ คือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องเข้าใจยากเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับพี่จริงนะพี่ก็คงโมโหจนบ้านแตกเหมือนกันนั่นแหละเนาะ
อืมใช่
พี่ถามน้องแพรวดีกว่าลึกๆแล้วเนี่ย น้องแพรวอะอยากคุยกับแม่ไหม อยากที่จะเดินเข้าไปกอดแม่ไหม
เออนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องแพรวคือพี่เข้าใจว่าปัญหาตอนนี้มันหนักมากแล้วมันทำให้เราทุกข์ก็มาในบ้านS W A D CLUB แล้วเนี่ยอย่างแรกคือพวกพี่เนี่ยก็จะช่วยขจัดปัญหาทำให้ความทุกข์เนี่ยมันหายไปถ้าเกิดสมมติว่าตอนนี้เนี่ยความทุกข์เรามันยังหายไปไม่ได้ยังแก้ไขไม่ได้อย่างน้อยเราต้องรู้วิธีที่จะอยู่กับความทุกข์เนี้ยยังไง เพราะว่ามาถึงบ้านนี้แล้วเมื่อเดินออกไปเนี่ยหนูต้องมีรอยยิ้มกลับออกไปใช่ไหมจ๊ะสาวๆใช่
ใช่แล้วแล้วตอนนี้ทำใจให้สบายๆก่อนนะจ๊ะไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม
เอางี้ดีกว่า
อืม
พาน้องแพรวไปหาอาหารอร่อยๆทานกันดีกว่าเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้โห
โอ้ยมาแล้วของกินอีกแล้วแต่เดี๋ยวนะถามน้องเขาก่อนไหมว่าเขาอยากไปกับเราหรือเปล่า
เข้าทาง จ้า เออ
หนูยังไงก็ได้ค่ะ
เห็นไหมล่ะน้องแพรวจ้าเรื่องหาอาหารอร่อยเนี่ยพี่ละเจนจัดถนัดนักแล
นะ
แต่อย่าไปแย่งน้องเขากินนะ
เออ
นี่ไม่หรอกป่ะน้องแพรวเราไปกัน
เออ
จ้
นะ
เดี๋ยวจะกินเผื่อพี่ทั้งสองคนด้วยนะค
า
ซื้อกลับมาฝากด้วย
ะ หลอกดีอะ
กินเผื่อไม่เอาเอากลับมาฝาก
เอากลับมาฝากนะ
บ๊ายบาย
นะ
เจนจี้เอาไงต่อดี
ก็ไม่คิดได้เบอร์แม่น้องแพรวมาแล้วไม่ใช่เหรอโทรไปเลยไหม
เอออ่ะนี่
ได้
S W A D CLUB พร้อม service แล้วค่ะ